เทรดคริปโตด้วย Elliott Wave ง่ายๆ สไตล์ Mixer สวัสดีครับ ผม Mixer Krisharlan ครับผม คลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปวิดีโออธิบายเกี่ยวกับการเทรดโดยใช้เทคนิค Elliott Wave นะครับในการเทรด cryptocurrency นะ โดยการที่ผมเนี่ยจะอธิบายโครงสร้าง Elliott Wave นะครับให้ทุกคนฟังนะครับว่า Elliott Wave เนี่ยนะครับมีโครงสร้างลักษณะแบบไหน และเราจะเข้าเทรดยังไงนะครับ คลิปนี้มีคำตอบนะครับผม ถ้าใครอยากจะรู้ว่า Elliott Wave เนี่ยมีไว้ทำอะไรนะครับและจิตวิทยาของนักลงทุนเนี่ยอธิบายออกมาเป็น Elliott Wave ยังไงนะครับ ทุกคนสามารถที่จะย้อนครับวิดีโอกลับไปดูนะครับ ผมเคยทำวิดีโอไว้อันหนึงแล้วนะครับ สามารถที่จะคลิกย้อนกลับไปดูได้เลยนะครับผม ทีนี้ Elliott Wave เนี่ยนะครับก็คือจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด สอง ฝั่งนะ จะมีทั้งหมด สองคลื่น wave ก็คือคลื่นเนาะนะครับผม โครงสร้างของ Elliott Wave นะครับจะประกอบไปด้วยคลื่นยืดนะครับกับคลื่นพักตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งคลื่นยืดกันดีกว่านะครับผม คลื่นยืดนะครับก็จะเป็นคลื่นแบบนี้ครับ เขาจะฝั่งของคลื่นยืดเนี่ยจะประกอบไปด้วยคลื่นที่หนึ่ง คลื่นที่สอง คลื่นที่สาม คลื่นที่สี่ และคลื่นที่ห้าครับ แบบนี้นะฮะ และคลื่นพักตัวนะครับ จะประกอบไปด้วยนะครับ A B และ C ครับ ฉะนั้นผมจะมาแบบนี้ครับ คลื่นที่หนึ่ง คลื่นที่สอง คลื่นที่สาม คลื่นที่สี่ และคลื่นที่ห้าครับ เป็นลักษณะของคลื่นยืด เรียกว่า impulse ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เขาเรียกว่าฝั่งของคลื่นพักตัวนะครับ เป็น correction นะครับ จะเป็นลักษณะเหมือนกับคลื่น A B และก็ C นะครับ แบบนี้นะ ทีนี้นะครับ วัฏจักรของคลื่นนี้อันนี้เขาเรียกว่าจบรอบของคลื่น wave ทั้งหมดนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะมีทั้ง impulse คือคลื่นยืด และอีกฝั่งหนึ่งคือ correction คลื่นพักตัว ทุกคนสามารถที่จะไปฟังจิตวิทยานะครับในการเทรดนะครับด้วย Elliott Wave เนี่ย นักลงทุนเขาคิดยังไง นักเทรดเนี่ยเขามีความคิดหรือว่าแนวคิดยังไง wave สองเป็นไง wave สามเป็นไง wave สี่เป็นไง wave ห้าเป็นยังไง wave A B C เป็นยังไง ทุกคนสามารถที่จะไปย้อนดูคลิปวิดีโอที่ผมเคยอธิบายไว้นะครับว่าแต่ละ wave เนี่ยนะครับแต่ละคลื่นเนี่ยนักลงทุนนะครับหรือว่านักเทรดเนี่ยเขาคิดอะไรอยู่ พอเราได้ฝั่งคลื่นยืดและฝั่ง correction ฉะนั้นนะครับถ้าเราจะเข้าเทรดทำกำไรเนี่ยนะครับมีอยู่ทั้งหมด สาม จุดในการที่เราจะเข้าเทรดนะครับคือจุดแรกเนี่ยโอกาสที่เราจะเข้าจุดแรกเนี่ยอันนี้คือแทบจะเป็นไปได้ยาก เพราะว่าเราจะไม่รู้เลยครับว่ามันเป็นราคาเริ่มต้นนะครับ ส่วนมากราคาเริ่มต้นเนี่ยจะเป็นพวกคนที่เขาระดมทุนกันตั้งแต่แรกๆคนที่เป็นเจ้าของโปรเจกต์ต่างๆนะครับที่เขาจะเข้าเทรดนะครับ ซึ่งตรงนี้เราอาจจะเข้าหรืออาจจะไม่ได้เข้าขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยได้เป็น partner กับโปรเจกต์นั้นหรือเปล่านะครับถ้างั้นผมจะตัดตรงนี้ออกไปแล้วกันนะครับ เราจะเอาคนส่วนมากนะครับที่เราจะได้เข้าเทรดนะครับ ฉะนั้นนะครับจุดที่เราจะเข้าเทรดเนี่ยเราจะต้องยึดตรงนี้ครับจุดที่สองนะครับในการเข้าเทรดจุดที่สี่คือ wave ที่สอง wave ที่สี่นะครับในการเข้าเทรดนะ และอีก wave หนึ่งคือขานี่ครับเขาเรียกว่าขา correction ขา C นะครับหรือว่า wave correction ของคลื่น C นั่นเอง อันนี้คือทั้งหมดเนี่ยที่ผมเขียนมาเนี่ยมันคือนะครับ wave หนึ่งใหญ่ตรงนี้ครับมันคือ wave หนึ่งใหญ่จำที่ผมบอกได้ไหมครับว่าวัฏจักรคลื่นนี้จะจบก็ต่อเมื่อ มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า A B C พอคลื่นตรงนี้จบปุ๊บเนี่ยนะครับเขาจะเรียกว่า wave หนึ่งใหญ่ ฉะนั้นนะครับหมายความว่าอะไรครับ อันนี้เขาเรียกว่า wave หนึ่งย่อยครับ แสดงว่า wave หนึ่งย่อยเนี่ยนะครับเขาก็จะมีแบบนี้ฮะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า A B C มันก็จะมี wave ย่อยของเขาอีกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอะไรครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ A B C ทีเนี้ยตรง wave หนึ่งเนี่ยก็จะมีย่อยอีก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า A B C ขึ้น wave เนี่ยขึ้นอยู่กับว่าเราจะไปดูที่ time frame ไหนเป็นหลัก สมมุติว่าเราเปิด time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ยมันก็จะเป็น wave ของ time frame หนึ่งชั่วโมง ถ้าเราเปิดของ time frame สี่ชั่วโมง day month และ week มันก็จะเป็นของแต่ละ time frame ฉะนั้นการดู wave เนี่ยเราจะต้องดูจาก wave ใหญ่เป็นหลักก่อนนะครับ เพื่อเราจะได้รู้ target ว่าเฮ้ยณปัจจุบันเนี้ยเราเทรดหรือว่าคลื่นเนี้ยเป็นคลื่นพักตัวอยู่ที่ไหนนะครับ ฉะนั้นนะครับทุกคนสามารถที่จะเอาไปเรียนรู้ได้นะครับผม อันนี้คือ Elliott Wave นะนะครับ ก็คือจะมีทั้ง Impulse และ Correction นะครับ ซึ่ง Correction เนี่ยนะครับก็จะประกอบไปด้วยทั้งหมด สาม Correction นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมจะมาอธิบายนะครับว่า สาม Correction นี้นะครับประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวรอติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ถ้าใครเห็นว่าคลิปวิดีโอนี้ดีมีประโยชน์นะครับ สามารถที่จะกดไลค์กดแชร์นะครับ หรือว่าจะแท็กเพื่อนๆ ส่งคลิปวิดีโอนี้ให้กับเพื่อนๆนะครับที่เขากำลังศึกษาเรื่องของ Elliott Wave ไว้ก่อนนะ ไม่ต้องไปลองผิดลองถูกที่ไหนนะครับผม และสำหรับใครนะครับที่อยากที่จะจริงจังกับการเทรดนะครับ อยากที่จะเทรดเป็นอาชีพนะนะครับผม และต้องการเทคนิค Elliott Wave ขั้นสูงในการเทรด cryptocurrency นะครับ ผมจะมี หนึ่ง คอร์สนะครับ คือคอร์ส The Greatest นะครับ Crypto Trader เป็นคอร์สที่สามารถเราเนี่ยเอาไปเทรดเป็นอาชีพได้เลยนะครับ เป็นการเทรดด้วยเทคนิค Elliott Wave นะครับ โดยใช้ประสบการณ์ทั้งหมดใน แปด ปีนะครับ ที่ผมเทรดตลาดคริปโตนะครับ กลั่นกรองมาแล้วเนี่ยอยู่ในคอร์สนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ใครที่สนใจนะครับ สามารถที่จะทักแอดมินเข้าไปได้เลยนะครับ ที่เพจ Mixer การลงทุนแห่งอนาคตนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณมากเลยครับผม สวัสดีครับ